ใน chapter นี้อยากให้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของรูปแบบต่างๆในการโค้ชที่มีอยู่หลากหลายมากมายเลยนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจว่ามันไม่ได้มีเฉพาะเรื่องการโค้ช ที่เป็น performance coaching ซึ่งเป็นจุดเน้นของวิดีโอฝึกอบรมชุดนี้นะครับ เพียงด้านเดียวนะครับ ยังมีอะไรอื่นๆเยอะแยะมากมายเลย เพียงแต่ว่าในวิดีโออันนี้เนื่องจาก ต้องการให้หัวหน้างาน ต้องการให้ผู้จัดการได้เรียนรู้เกี่ยวกับ วิธีการเทคนิคในการโค้ชเพื่อที่จะไปเพิ่มพูนผลการปฏิบัติการของลูกน้อง เพราะนั่นคือเป้าหมายหลักนะครับ ดังนั้นก็จะให้ท่านได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ performance coaching นะครับ บางทีก็จะเรียกว่า skill and performance coaching เป็นด้านหลักเลยนะครับ แต่ว่ามีรูปแบบของการโค้ชเยอะแยะมากมายเลยครับ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นแบบแรกเท่านั้นครับ หรือว่า skill and performance coaching บางทีก็เรียกว่า performance coaching สั้นๆนะครับ เป็นการโค้ชเพื่อมุ่งที่จะเพิ่มทักษะ แล้วก็ทำให้เกิดผลการปฏิบัติงานของลูกน้องที่ดีตามมานะครับ การโค้ชอีกแบบหนึ่งคือการโค้ชเพื่อการพัฒนา จะพัฒนาเรื่องอะไรก็ได้ แต่ใช้วิธีการโค้ชเอา จะเป็นการพัฒนาหรือปรับเปลี่ยนวิธีคิด จะเป็นการพัฒนาทักษะเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้นะครับ หรือเป็นการโค้ชเพื่อปรับปรุงผลการปฏิบัติงาน พอพนักงานผลงานไม่ดีเห็นไหมฮะทำงานไม่ได้ตามเป้าทำงานแล้วผลงานไม่ได้ตามที่คาดหวัง มันต้องทำสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า performance improvement หรือการปรับปรุงผลงาน การโค้ชก็เข้ามาช่วยตรงนี้ สังเกตดูนะครับว่าโดยปกติแล้ว การที่คนทำผลงานไม่ได้ตามเป้าเนี่ย มักจะเกิดปัญหากับด้านของพฤติกรรมการทำงานมากกว่าทักษะ หรือถ้าเป็นทักษะก็จะเป็นทักษะในด้านของ technical skill น้อยกว่าทักษะในด้านของ people skill หรือ thinking skill หรือ soft skill โอเคไหมครับ ดังนั้นการโค้ชเพื่อการปรับปรุงผลงานเนี่ยก็จะตอบโจทย์มาก ๆ เลย เพราะมันเป็นการมุ่งไปแก้กับเรื่องของความคิดอ่าน มุมมองและวิธีการปฏิบัติของคน มากกว่าที่จะเป็นเรื่อง hard skill ของคนนะครับ มีการโค้ชแบบที่เรียกว่า transformational coach ด้วย คือเป็นการโค้ชเพื่อให้ ผู้รับการโค้ชเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับความเปลี่ยนแปลงในเรื่องใด ๆ เรื่องหนึ่งนะครับ ที่นิยมแล้วก็ได้จะเห็นกันมากในประเทศไทยรวมถึงประเทศอื่นด้วยนะครับ เราก็เจาะจงที่ประเทศไทยก็แล้วกันเนาะ คือการที่โค้ชซึ่งเป็นผู้ ที่เป็นโค้ชมืออาชีพเนี่ยไปทำหน้าที่ในการโค้ชให้กับผู้บริหาร เราก็เรียกมันว่าการโค้ชภาวะผู้นำซึ่งโดยทั่วๆไปก็จะไปโค้ชในเรื่องเกี่ยวกับ leadership นั่นแหละ เป็นการโค้ชกับเรื่องภาวะผู้นำนั่นแหละ และเชื่อว่าท่านจะคุ้นๆกับคำว่า executive coaching คือการโค้ชผู้บริหารระดับสูงนั่นเองโหโดยปกติค่าตัวแพงมากเลยครับ ปกติโค้ชที่เป็น Executive Coach เนี่ยก็จะคิดค่าตัวเป็นรายชั่วโมง บอกบอกก็หลักหมื่นนะครับ บางบางท่านที่เป็นโค้ชแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆเนี่ยเป็นหลักแสนเลยนะครับ แต่มันมันคุ้มค่าในแง่ที่มันจะเป็นมืออาชีพที่ไปช่วยให้ผู้ที่รับการโค้ชเนี่ยได้เกิด insight อะไรบางอย่าง แล้วก็ไปลงมือจัดการอะไรบางอย่างด้วยตัวเขาเอง แน่นอนครับ คนที่เป็น Executive หรือเป็นผู้บริหารระดับสูงองค์กรเนี่ยมีคุณค่าอย่างสูงมากต่อองค์กร และควรจะต้องได้รับการพัฒนา ส่งเขาไปฝึกอบรมบางทีไม่ช่วยอะไรครับ แต่การโค้ชน่าจะเป็นวิธีการที่เหมาะมากกว่า ดังนั้น Executive Coaching จึงเป็นตลาดที่ใหญ่มากเลยในประเทศไทยนะที่โค้ชเขาพยายามลงไปเล่นในตลาดแบบนี้ เพราะว่าค่าตอบแทนมันคุ้ม โค้ชผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเดือนหนึ่งไม่เท่าไหร่ก็ได้เงินหลักแสนหลักล้านแล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ การโค้ชแบบที่เรียกว่า manager หรือ leader as a coach ก็มี คือให้เขาได้เรียนรู้ให้ manager ได้เรียนรู้ทักษะเรื่องของการโค้ชนะครับ แล้วก็เอาไปโค้ชลูกน้องนะครับ ไม่ว่าจะใช้วิธีการเทคนิควิธีการใดก็แล้วแต่ หรือรูปแบบของการโค้ชอย่างไรนะครับ ไปทำหน้าที่ในบทบาทของเขา ก็มีการโค้ชทีมก็มี มี life coach หรือการโค้ชเพื่อการใช้ชีวิตก็มี ซึ่งโดยปกติก็จะเป็นคนที่เขามีประสบการณ์กับการใช้ชีวิตมา เขาเป็นคนพูดเก่ง เขาสามารถสร้างแรงจูงใจ สามารถที่จะถ่ายทอดเรื่องอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนได้นะครับ life coach มีเยอะแยะมากมายเลยครับ อย่างผู้กองเบนซ์เนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของคนที่เป็น life coach นะครับ หรือโค้ชศิริลักษณ์ตันสิริเนี่ยสมัยก่อนที่ปกยักษ์ปกยักษ์อ่ะท่านจะคุ้นๆกันอยู่แล้วนะครับ ก็เป็น life coach นะครับ มีการโค้ชเพื่อนร่วมงานด้วย คือให้เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งไปเป็น peer coach เพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งก็ได้ครับ นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ การโค้ชเพื่อวางแผนอาชีพก็มี การโค้ชเพื่อ health and wellness ก็มี การโค้ชแบบเพื่อการเปลี่ยนผ่าน เมื่อจะต้องไปทำงานใน culture อันใหม่ หรือในสภาพแวดล้อมขององค์กรแบบใหม่ก็มี มีรูปแบบของการโค้ชเยอะแยะมากมายเลยครับ นี่น่าจะเป็นส่วนน้อยด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ที่เราจะโฟกัสกันคือการโค้ชงาน หรือการโค้ชเพื่อสร้างผลการปฏิบัติงานที่ดีออกมา สรุปแล้วมันคือการสื่อสารครับ ระหว่างโค้ชกับ coachee โดยมุ่งเน้นการถาม เพื่อให้ผู้ได้รับการโค้ชเนี่ยเกิดการเรียนรู้เกิดความรู้เกิดทักษะเป็นการพัฒนาวิธีคิดปลดปล่อยศักยภาพความสามารถของตัวเขาออกมา ให้เกิดผลงานตามเป้าหมาย เกิดความพึงพอใจในงานที่จะทำครับ ผลงานที่ว่าเนี่ยมีตั้งแต่ประสิทธิภาพงานที่ดีขึ้น ประสิทธิผลที่ดีขึ้น ต้นทุนลดลงรายได้เพิ่มขึ้น ความพึงพอใจของลูกค้ามากขึ้น บรรลุเป้าหมายบรรลุ โอ เค อาร์ บรรลุ เค พี ไอ ที่กำหนดนะครับ นั่นคือผลงานที่จะได้จากการโค้ชโอเคไหมครับ การโค้ชเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่มันแตกต่างจากการสอนงาน หรือการฝึกอบรมซึ่งเราจะคุ้นเคยกันอย่างมากเลยครับ เพราะการโค้ชเนี่ยมันมุ่งไปที่การพัฒนาคนในระยะยาวๆ แต่ถ้าสมมติว่าต้องการให้เกิดความรู้ปั๊บๆเพื่อเอาไปทำงานได้เลยเนี่ยการฝึกอบรมหรือการ โอ เจ ที น่าจะเหมาะมากกว่า การโค้ชมันเป็นเรื่องที่ผู้โค้ชเนี่ยไปช่วยคิดครับ แต่คนที่เป็นโค้ชชีจะต้องไปลงมือทำเอง ผู้โค้ชก็จะหลีกเลี่ยงการ การสั่งการบอกกันเนี่ยจะเน้นไปที่การใช้คำถามเพื่ออะไรฮะเพื่อให้เขาเกิดความคิด ให้ผู้ถูกโค้ชหรือว่าโค้ชชี่เนี่ยเกิดความคิดพยายามคิดหาคำตอบในสิ่งใดๆโดยตัวเขาเอง เขาจะเกิดพลังจูงใจ เขาจะเกิด motivate นะครับ เขาจะเกิดความรู้สึกเขาเรียก sense of belonging หรือความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นเจ้าเข้าเจ้าของงานนี้นะหรือสิ่งนี้นะเพราะฉันคิดมันขึ้นมาเอง แล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ วิธีการใด initiative ใดก็แล้วแต่ หรือความริเริ่มใดก็แล้วแต่ที่เราคิดขึ้นเองเนี่ย likely หรือว่ามีแนวโน้มที่เราจะทำมากกว่า โอเคไหมครับ ถ้าเรา คิดขึ้นมาว่าเราจะทำเนี่ยแปลว่าเราเห็นคุณค่าของมัน การอัดวิดีโอเนี่ย เนื่องจากว่าอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังในวิดีโอตอนก่อนๆหน้าไปบ้างนะฮะว่าการอัดวิดีโอเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับสำหรับคนที่อายุเกินเลขสี่อย่างผมเนี่ย แล้วต้องมาอัดเองด้วยไม่ได้จ้าง อัดเสร็จจะต้องไปตัดต่อพอตัดต่อออกมาจะต้อง ไปทำอะไรรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยอะครับเรียกว่าต้องอดตาหลับขับตานอนที่จะต้องทำอะครับแต่เรารู้สึกว่าเราคิดว่าการที่เราทำสิ่งแบบนี้มันได้ประโยชน์ ไม่ใช่ได้ประโยชน์กับตัวเราเองนะครับแต่ได้ประโยชน์กับคนที่เป็นผู้เรียนรู้ด้วย เพราะว่าวิดีโอหลายๆตอนเนี่ยผมเผยแพร่ทาง YouTube ฟรีครับดาวน์โหลดไปดูได้เลยครับไม่ได้บอกว่าผมเก่งท่านจะต้องเชื่อนะแต่นี่คือมุมมองอีกอย่างหนึ่งนี่คือผู้ที่นำเสนอ องค์ความรู้นะครับซึ่งท่านก็ต้องไปกลั่นกรองเอาท่านก็ต้องไปดูเอาว่ามันจะปรับได้เหมาะกับบริบทของท่านเหมาะกับตัวของท่านมากน้อยแค่ไหนมันไม่มีความรู้สำเร็จรูปหรอกครับในโลกเนี่ยมันมีแต่ความรู้ที่จะต้องเอาไปประยุกต์กับใช้งานได้นะครับและในวิธีการทำงานมันไม่ใช่สูตรคณิตศาสตร์ครับที่หนึ่งบวกหนึ่งจะได้เท่ากับสองมันมีอะไรที่เกี่ยวข้องอยู่เยอะแยะมากมายดังนั้นแล้วเนี่ยการโค้ชมันจะช่วยตอบโจทย์การพัฒนาลูกน้องท่านให้ลูกน้องท่านได้เก่งรวดเร็วมากขึ้นเพราะเขาต้องคิดอ่านให้ได้เขาต้องหาวิธีการเขาต้อง find out solution ด้วยโดยตัวเขาเองนะครับย้ำตรงนี้สักนิดนึงนะครับว่าการโค้ชเนี่ยไม่ใช่การสอนไม่ใช่การสั่ง ไม่ใช่การทำให้ดูไม่ใช่การแนะนำหรือบอกให้ทำหรือการให้ครูหรือการบอกใบ้ให้ทำแต่จะใช้วิธีการตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นให้ลูกน้องได้คิด ตั้งคำถามนะครับกระตุ้นให้ลูกน้องได้คิด ชวนคุยเพื่อให้ลูกน้องได้คิดหาทางออกในการแก้ไขปัญหาด้วยตัวเขาเองเกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเขาเองนะครับและจังหวะที่ลูกน้องได้เรียนรู้ด้วยตัวเขาเองนั่นแหละนะครับเกิดเป็น aha moment ซึ่งจะนำไปสู่การลงมือปฏิบัติของเขาและมี commitment มากกว่าที่จะสั่งหรือจะบอกด้วยซ้ำไปครับ